ๆ เดี๋ยวติดตามได้ใน เอ็น บี ที News ภาคเที่ยงวันนี้นะครับ หลายประเด็นทั้งการเมืองซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ที่เราคุยกันมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนจนกระทั่งเมื่อวานที่แถลงตอนแถลงนักข่าวทุกสำนักพูดตรงกันว่าต้องพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาแถลงอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือกว่าจะจับประเด็นกันได้อะก็แถลงไปแล้วสักประมาณเกือบ
ฮะ
สี่สิบ นาทีด้วยกัน ก็เอาเป็นว่าไปพบเกี่ยวกับเรื่องของสารซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ที่ไปปะปนในเรื่องของฝุ่นแดง คือมีการหลอมมาแล้วแล้วก็เป็นกากอุตสาหกรรมเป็นฝุ่นแดงที่มันปนเปื้อนมาเนี่ยนะคะ
ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่มันยังไม่ชัดเจนก็คือต้องไปตรวจสอบกันละค่ะว่าไอซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ที่ปนเปื้อนกับฝุ่นแดงเนี่ยมันมาจากโรงไฟฟ้าที่มันหายไปหรือเปล่าตรงนี้ต้องไปสอบสวนกันแล้วก็ติดตามกันนะคะ
อืม
เพราะว่าคือกว่าจะรู้ความจริงก็ต้องไปรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนขโมยไปหรือว่าเอาไปนั่นเองอืม
ครับ ที่ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีคนตั้งข้อสังเกตที่เชอรี่บอกว่าไอ้เจ้าซีเซียมที่มันถูกหลอมไปแล้วมันกลายเป็นฝุ่นแดงไปแล้วเนี่ยมันมาจากโรงไฟฟ้าที่หายไปจริงไหมแสดงว่ามันต้องหายมากกว่าหนึ่งสิถ้าเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือเมื่อวานถ้าฟังตอนแถลงค่ะพี่ป๋องมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่ถามไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือเป็นผู้สื่อข่าวหรือเปล่า
ถูก ฮะ ครับ ฮะ
เขาบอกว่าเขาไปพูดคุยกับในโรงไฟฟ้าที่มันหายไปเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องของเศษเหล็กอะที่นำมาหลอมอะไรประมาณนี้ค่ะเขาไม่ได้เอามาจากในพื้นที่ปราจีนบุรี
อืม อ้าว
แต่เอามาจากในพื้นที่ภาคอีสานมันก็เลยเป็นประเด็นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงของการแถลงข่าวอะเขาบอกว่าแล้วเชื่อถือได้เหรอไปถามเขาเนี่ย
อืมแต่จริงๆแล้วคือนักข่าวก็ถามอย่างหนึ่งคือว่า
อืม ค่ะ
โรงงานเนี่ยเข้าก็เข้ายากคนนอกก็แทบเข้าไม่ได้อยู่แล้วกว่าจะเข้าไปได้
อืม ใช่
แล้วแน่นอนว่ากล้องวงจรปิดมันมีเยอะเต็มไปหมดเกือบทุกจุดของโรงงานจะไม่เห็นเลยเหรอว่าไอ้ตรงนั้นที่มันหายไปเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันหายไปได้อย่างไรแล้วใครเป็นคนเอาไปมันหลุดออกเองตามความชำรุดความเก่าแก่ความเก่าของอุปกรณ์หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคนถอดอันเนี้ยตำรวจบอกว่ารอนิดนึงรอเวลาในการสอบสวนกันก่อนนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือพอมันเป็นฝุ่นแดงหลังจากที่มันหลอมไปแล้วแม้เขาบอกจะหลอมในระบบปิดหลอมในแบบระบบเตาไฟฟ้าก็ดูภาพของน้องนักข่าวที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาลงในสื่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
Facebook นะเขาบอกว่า คือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเขาก็ตรวจหาสารซีเซียมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่รอบๆนอกที่ไม่ใกล้กับไอ้เจ้าถุงบิ๊กแบ็กที่บรรจุฝุ่นสีแดงเนี่ยที่มันมีการหลอมแล้วเนี่ยสัญญาณของที่บอกว่ามีสารกัมมันตรังสีมันจะไม่ขึ้นหรือมันแทบจะไม่ปรากฏอะไรเลยแต่พอเดินเข้าไปใกล้ในส่วนจุดที่มันจุดบิ๊กแบ็กที่บรรจุไอ้ฝุ่นสีแดงเนี่ยยี่สิบสี่ตันเนี่ยอันนี้มันจะเริ่มร้องขึ้นดังขึ้นอย่างชัดเจนและสีจะเข้มขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วเมื่อวานนี้มันมีประเด็นไง เพราะว่ามันมีภาพถ่ายออกมา
ฮะ
ห้องที่ไปเก็บฝุ่นแดงที่ปนเปื้อนซีเซียม
ปิดจริงเหรอ
หนึ่งสามเจ็ด อ่ะ
อ่ะ
มันเป็นลักษณะคือเขาเรียกว่าเป็นยังไงดีแล้วคุณผู้ชมคะ
นี่อย่างเงี้ยเนี่ยนี่คืออันเนี้ย
อันนี้คือปิดแล้วค่ะ
อ่ะปิดแล้วแต่ก่อนหน้านี้คือไม่มีผ้าใบมาคลุมอย่างนี้
ก่อนหน้านี้มันไม่มีผ้าใบมาคลุมหลายคนก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วมันปลอดภัยหรือไม่
อ่า
เพราะว่าห้องที่เก็บเนี่ยไม่มีประตูเนี่ยมาปิดมิดชิด อันนี้คือล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะ
ฮะ
แต่ว่าล่าสุดก็มีการเผยแพร่ภาพออกมาแล้ว อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าห้องเก็บฝุ่นแดงซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขานำผ้าใบนะ เป็นผ้าใบ
อ่า
ไม่ใช่ประตู แต่ว่ามาปิดแล้วอย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อันนี้แหละค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อุปกรณ์อะไรต่างๆเทคโนโลยีเพื่อไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเห็นไหมคะมันขึ้นแดงขึ้นมาเลย
ครับ นี่ฮะ แดงที่บอกเมื่อสักครู่อ่า
ใช่ค่ะพอเข้าไปใกล้ๆกับถุงแบ็คที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาเองยืนยันบอกว่าสามารถที่จะควบคุมไม่ให้สารกัมมันตรังสีเนี่ยแพร่ออกไปภายนอกได้ค่ะ
ก็คือถึงได้บอกไงว่าคือปิดแล้วนะนี่คือปิดแล้วนะเป็นห้องปิดมิดชิดอย่างที่เขาบอกทีแรกแต่ว่าเมื่อวานนี้ยังเป็นสภาพที่โล่งๆกันอยู่เลยนะครับก็เอาเป็นว่าณขณะนี้การยืนยันในส่วนของถ้าเกิดว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยอย่างที่บอกว่าเครื่องมือถ้าไกลจากเจ้าถุงบิ๊กแบ็กนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อืม
มันเป็นสีเขียวมันไม่มีสัญญาณบอกเลยว่ามีกัมมันตรังสีเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ อ่า นี่แหละค่ะสีเขียวคือไม่เห็นอะไรไม่มีสารกัมมันตรังสีนะคะ
อ่า อ่าฮะมันจับคลื่นไม่ได้ถูกไหมแต่พอเข้าไปใกล้เจ้าถุงบิ๊กแบ็กนี้ถึงจะมีปฏิกิริยาออกมาว่าสีมันจะเริ่มเปลี่ยนจากเหลืองอาจจะเขียวเป็นเหลือง
ใช่ค่ะ อืม อืม
อ่าแล้วเนี้ยเดี๋ยวคุณเห็นใช่ไหมจะเป็นเริ่มเป็นสีแดง
พอใกล้ๆ ใช
สุดท้ายคือเป็น่สีแดงอันนี้แหละนะฮะคือเขาบอกว่าเลยสันนิษฐานกันว่ามันจะไม่แพร่ออกไปบริเวณนอกนั่นเองนะครับล่าสุดนี้ได้รับการรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับว่าตอนนี้ประสานสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับและสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนครับให้มาเคลื่อนย้ายขนย้ายเจ้าฝุ่นสีแดงเนี่ยที่ปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดออกไปดำเนินการจัดเก็บหรือว่าทำลายตามหลักสากลครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นห้องปิดแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นนำผ้าใบมาคลุมเป็นห้องเก็บฝุ่นสีแดงปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดครับเจ้าหน้าที่ยืนยันแบบนี้นะครับว่าควบคุมไม่ให้สารกัมมันตรังสีแพร่กระจายออกไปภายนอกได้เมื่อนำผ้าใบมาคลุมปิดแบบนี้ส่วนของเดิมเป็นแบบนี้นะครับคือห้องเนี่ยฮะนี่คือของเดิมที่เราบอกว่า
ค่ะใช่
เมื่อวานนี้ในสภาพแบบนี้
แบบนี้เลยค่ะ
ที่ตอนนักข่าวถามตอนที่แถลงเนี่ยนะฮะบอกว่านี่คือห้องปิดหรือเปล่าอันนี้คือการตั้งคำถามของนักข่าวในพื้นที่นะครับซึ่งของเดิมคือเก็บอยู่ห้องเดียวกันแบบนี้แหละแต่ไม่มีผ้าใบมาปิดทำให้สังคมเองก็วิจารณ์ด้วยนะว่าปลอดภัยหรือไม่แต่ถึงแม้ว่าจะมีการปิดมิดชิดด้วยผ้าใบก็ตามก็ยังมีคำถามเหมือนเดิมว่าเจ้าผ้าใบเนี่ยมันป้องกัน
ค่ะ อืม
มันป้องกันได้จริงหรือในเรื่องของความปลอดภัยของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดมันจะปลอดภัยไหมมันจะออกมาได้ไหม รัดกุมหรือยังก็ฝากคำถามถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อไปครับ
ขณะที่นายกิตกวินนะคะอารามรุณค่ะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์รังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะ
นะครับอันนี้ก็คือ สิบกำลังลบเก้าของซีเวิร์ตนะครับเพราะฉะนั้น
ก็เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยทำการซีลปิดระบบห้องที่เก็บบิ๊กแบ็กที่ฝุ่นแดงที่ปนเปื้อนซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีการซีลไว้ในแต่ละจุดอย่างแน่นหนาและทีนี้เมื่อซีลเสร็จแล้วเนี่ยก็นำเครื่องตรวจวัดสารกัมมันตรังสีมาตรวจก็พบว่าไม่มีการกระจายฟุ้งออกมาด้านนอกมีแค่ข้างๆกระสอบบิ๊กแบ็กที่มีฝุ่นเท่านั้นค่ะดังนั้นห้องที่ซีลแล้วก็เก็บถุงบิ๊กแบ็กจะไม่มีสารกัมมันตรังสีเนี่ยแพร่ออกมาอย่างแน่นอนซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดอันตรายที่เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมแล้วก็ระงับสถานการณ์ได้แล้วไม่มีผลกระทบกับประชาชนที่อยู่ด้านนอกขณะเดียวกันในโรงงานพื้นที่โดยรอบก็ไม่ได้ส่งผลกระทบเช่นเดียวกันเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้ตามปกติแล้วส่วนการเคลื่อนย้ายไปทำงานเนี่ยนะก็ต้องรอประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันอีกครั้งแต่ว่าล่าสุดอย่างที่บอกไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีมีการประสานไปแล้วนะคะกับทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติแล้วก็ทางสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนเพื่อมาขนย้ายเจ้าฝุ่นแดงนี้แล้วนะคะ
คือในระดับปกติเนี่ยนะครับก็คือสามสิบห้า จุด เท่าไหร่ก็ตามนะครับมันจะอยู่ประมาณเนี้ยนาโนซีเวิร์ตต่อชั่วโมงซึ่งเดี๋ยวลองไปเทียบกับที่แถลงข่าวนะแถลงข่าวมันจะเป็นไมโคร ไมโครซีเวิร์ตนะครับอันนี้ก็คือ สิบกำลังลบเก้าของซีเวิร์ตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันบอกเราว่าระดับรังสีตรงเนี้ยคือระดับปริมาณระดับรังสีที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เอาเดี๋ยวผมพูดเป็นไมเป็นไมโครซีเวิร์ตแล้วกันนะจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดสอง ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมงอันนี้คือระดับปริมาณรังสีปกติทั่วไปนะครับในประเทศไทยของเรา
ทางด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยนะคะว่าในวันนี้เนี่ยเวลา สิบหกนาฬิกาก็จะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะเพื่อไปติดตามระบบการรักษาแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนในโรงพยาบาลพื้นที่รองรับผลกระทบจากสารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด นายสาธิตยังยืนยันด้วยนะคะว่าณขณะนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังไม่พบประชาชนที่เป็นผู้ป่วยไปสัมผัสกับซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนะคะแต่ว่าจะมีการเก็บข้อมูลประชาชนที่มีส่วนใกล้ชิดแล้วก็จะแจ้งให้กับทางสปสช.แล้วก็อสม.ได้รับทราบหากประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าคนที่ทำงานในโรงงานรวมถึงพื้นที่ต้องสงสัยที่นำสารซีเซียมไปทิ้งเพราะว่าสารนี้ถ้าเก็บสะสมในร่างกายในระยะยาวเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อเม็ดเลือดขาวด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่พบนะครับ ยังไม่พบการที่ประชาชนเป็นผู้ป่วยที่ไปสัมผัสสารเคมี แต่ว่า ในสถานการณ์รุนแรงนะครับ แต่ว่าแน่นอนที่สุดในแง่ของการเก็บข้อมูลว่าถ้า ประชาชนในเขตพื้นที่โซนที่เป็น มีส่วนใกล้ชิดเนี่ยนะครับ เราก็จะให้แจ้งรพสตกับอสมของเราเนี่ยคอยรับทราบข้อมูล เพราะว่าจะวางใจไม่ได้ถ้ากรณีเขาอาจจะไม่มีอาการรุนแรง แต่ว่าเขาบังเอิญไปอยู่ในในเขตใกล้ หรือกรณีตรวจสุขภาพของคนทำงานในโรงงาน และพื้นที่ที่มีข้อสงสัยว่าจะถูกนำ เอากัมมันตรังสีตรงนี้ไปทิ้งไปถมที่เนี่ย และเขาเกิดมีอาการคันหรืออาการเล็กน้อย ให้เขามาพบ เพื่อปรึกษาและบันทึกข้อมูล เพราะว่าสารพวกนี้ถ้าถูก เก็บสะสมในร่างกายในระยะ เวลายาวนานก็จะเป็นปัญหาในแง่เม็ดเลือดขาวในแง่สุขภาพเช่นกัน
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าวันนี้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจะมีการประชุมเรื่องสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดครับโดยกระทรวงมหาดไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมประชุมด้วยประเด็นที่กระทรวงมหาดไทยจะหยิบยกขึ้นมาหารือก็คือเรื่องของการแพร่กระจายและจะให้ทางปภคือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยช่วยแจ้งเตือนและก็เฝ้าระวังประชาชนอีกทางหนึ่งเพื่อแจ้งสิ่งผิดปกติรวมไปถึงจะประกาศให้เป็นพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและแนวทางในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาว่าควรจะพิจารณาในประเด็นใดบ้างเพื่อจะนำเรื่องดังกล่าวไปหารือกับกระทรวงการคลังเกี่ยวกับระเบียบการจ่ายเงินเยียวยาว่ามีหลักเกณฑ์แบบไหนซึ่งในเรื่องของงบประมาณนั้นไม่มีปัญหาเพราะว่าการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนั้นมีงบที่จังหวัดอยู่แล้วรวมถึงมีการหารือการเฝ้าระวังเรื่องสารใน สองถึงห้า ปีที่ต้องมีการเฝ้าระวังต่อในระยะยาว
เรื่องของการ แพร่กระจายของของไอซีเซียมไปเนี่ยในพื้นที่เนี่ย ทางทางปรมาณูสันติเนี่ยจะสามารถจะให้ขอบเขตเราเพื่อจะได้ แจ้งเตือนประชาชนได้อย่างไรนะครับ ในเรื่องนั้นแล้วก็ให้ทางทางทาง กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้แจ้งเตือนประชาชนโดยใช้กลไก ของมหาดไทยเนี่ยที่จะเฝ้าช่วยเฝ้าระวังหรือว่าแจ้ง สิทธิ์สิ่งที่ผิดปกติกลับมา